ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์จ้า เออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เอก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่จะไปส่งรถให้ลูกค้าที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ตัวนี้ เป็น Celerio นะคะ รุ่น จี แอล ซี วี ที นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทางนี้เราก็จะมีรถสไลด์นะคะ ที่จะนำส่งให้ลูกค้าถึงที่เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นของเราก็คือออกรถ สามพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งขึ้นมาก็คือจะเป็นชุดแต่งรอบคัน แล้วก็เป็นล้อแม็กนะคะ แล้วก็ทางด้านในก็จะมีจอเป็นจอ แอล อี ดี นะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้ ส่วนคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะ เป็น Celerio น้องเล็กของเรานะคะ แต่ว่าคุณภาพคับจอค่ะ สนใจลูกค้าก็สามารถติดต่อมาที่จ๊ะเอได้นะคะที่เบอร์โทรที่ทางเพจ Suzuki ได้ให้ไว้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวจะมีเบอร์ติดต่อมาทาง จ๊ะเอไว้ให้ไว้ด้านล่างของอ ของของคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ เอกก็จะพา น้อง Celerio ซี แอล สีเทาไปส่งให้กับเจ้าของนะคะ ลูกค้าที่อยู่ จังหวัดสารคามนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวขวาเลยค่ะ บริการของเราทุกระดับประทับใจนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับลูกค้าคนสวยของเรา นะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามเนาะ เป็นยังไงบ้าง น้องถูกใจไหมคะ น้อง Celerio ตัวเล็กของเราถูกใจเนาะถูกค่ะ
ถูกใจค่ะ
ลูกค้าน่ารักมากๆเลยนะคะ ยอดเลย อุ้ย สวยและเก่งนะคะ ลูกค้าท่านใดถ้าสนใจนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ อันนี้น้องทำแบบเป็นเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ ตัวนี้น้องก็ก็สามารถออกรถได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเซลล์จ้าเอมาได้นะคะ บริการส่งถึงที่แล้วก็พร้อมแคมเปญดีๆ ให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ